ดูโหงวเฮ้งลักษณะไก่ชน ไก่คางเครา มีดีให้เห็น พร้อมดูเกล็ดไก่ ตำราศาสตร์ไก่ โดยอ.ชัย ไผ่ตัน หมอดูแม่นๆ หมอดูแม่นๆ รับดูดวงชะตาไก่ชนทางออนไลน์ โปรดแสดงความคิดเห็นถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคำพูดอาจจะหลีกเลี่ยง การพิมพ์ภาษาอาจจะหลีกเลี่ยงนะครับ เพื่อไม่ให้ผิดกฎ YouTube นะครับ
เข้าสู่ในการดูดวงชะตาชีวิตไก่ชนได้เลยครับ จากผมอ.ชัย ไผ่ตันนะครับ ไก่ตัวนี้นะครับ ปากสีอมเหลืองนะครับ แข้งเหมือนกันฮะ เล็บเหมือนกันหมด เป็นไก่ตามตำราถูกโฉลกนะครับสร้อยคอสร้อยปีกสร้อยหลังเป็นสีเดียวกันก็ตามโฉลกนะครับ ตามโฉลกเดี๋ยวมาดูส่วนหน้าอีกทีนะครับกลับมาดูชัดๆนะปากใหญ่นะครับ ไก่ตัวนี้ปากใหญ่จมูกรูใหญ่ เป็นไก่ที่ผ่าสายเลือดไทยผสมง่อนมานะครับ ไก่ตัวนี้นะครับกระโหลกใหญ่ ขอบตานี่เป็นเม็ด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 นะฮะเรียกว่าเกล็ดจากเพชรล้อมตา เป็นไก่หน้ามืนนะไก่หน้ามืนทนเจ็บนะครับ ไก่ตัวนี้แล้วเป็นคางเขาถึงหูถือว่าโอเคนะถ้าคางเขาไม่เต็มไม่ถึงหูนี่ยังไม่ถูกโฉลกคางเขาเต็มถึงหูนะครับ เข้าตามตำรานะครับครับเกล็ดไก่ก็เป็นเกล็ดสองแถวดาวล้อมเดือนนะครับ มีลำหักลำโค่นนะครับ แล้วก็มีบัวฝังเข็มนะครับ แหลมๆนี่นะจะเป็นกลีบบัวฝังเข็ม แล้วก็มีเสือซ่อนเล็บที่โคนข้อนิ้วพับตรงโคนนิ้วนะถือว่าโอเค จากเกล็ดเหน็บตรงนี้ก็จะเป็นเกล็ดหนุนพลังเสือซ่อนเล็บให้มีพลังมากขึ้นนะครับ เวลาตีคู่ต่อสู้ได้ช่องทาง ตัวนี้นะครับ ส่วนเกล็ดเดิมพันนะครับ ก็เรียงยาว ไต่มาถือว่าโอเคนะผ่านเดือยโอเคนะครับ กับแข้งขวาก็เช่นกันนะบัวบานใต้เข่า มีเหน็บตรงหน้าเดือยนะครับ ไก่ตัวนี้ นะเป็น เหน็บหนุนพลังนะครับ ถ้ามีข้างเดียวแล้วก็ไม่มีเกล็ด พวกเสือซ่อนเล็บขุนแผนสะกดทัพจากนารายณ์ถ้าไม่มีตรงกลางเลยนะฮะจะกลายเป็นเกล็ดบอดทันทีนะครับ ถ้ามีข้างเดียวอันนี้โอเค ถือว่าดีมีสองข้างนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับเกล็ดเดิมพันก็ถือว่าสวยนะครับเดือยกามช้างนะครับครับเมื่อขยายใหญ่ดูนะครับ นิ้วนางนี่มีเหน็บนะฮะมีเหน็บมีแตกนะครับเป็น ส่วนนิ้วชี้นะครับก็มีอยู่นะครับเหน็บตรงนี้นะฮะ ครับมาดูบัวหลังกันนะครับ ไก่ตัวนี้บัวหลังจะมี สังวานเพชรนะฮะเป็นเม็ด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 เรียงนะเรียงถึงลงล่างเลยนะครับ เป็นเกล็ดสีเดียวกันกับเกล็ดบัวหลังนะครับ เป็นเปลือกแข็ง ไม่ใช่เป็นนุ่มๆแบบสร้อยสังวานนะไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นไก่ตะก้ำตระกูลเหล่ากอเก่าแก่นะฮะ เป็นไก่ที่รักศักดิ์ศรีชนแพง นะครับ ไม่ยอมใครง่ายๆ ไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่าย ๆนะครับ ครับขยายนิ้วก้อยดูนะครับ มีแตกด้วยนะครับ นะฝั่งซ้ายแตกเป็นสปริงตัวดีเลือดลมดีสปริงตัวดี เป็นไก่ที่ ฮะเข้าไวออกไวนะฮะไก่ลมปานดีมากเลยนะครับ ไก่ตัวนี้นะครับครับแล้วมาดูตรงเม็ดข้าวโพดนะครับ เป็นเม็ดใหญ่เรียงจนสุดถึงหัวเข่านะครับ เป็นลักษณะเป็นเขาเรียกว่าเม็ดข้าวสารพระอินทร์นะครับ ยาวสุดเข่าถือว่าดี ถ้ายาวแค่ 12 ก็ถือว่าธรรมดานะฮะ อันนี้สุดเข่าเป็นข้าวสารเม็ดพระอินทร์นะครับ รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะครับ จะไม่ซึ้งหน้านะครับ จากเจ็บตัวก็ผ่อนแรงได้ ก็มี IQ ตรงนี้นะครับ แล้วเป็นเดือยกามช้างนะครับ เดือยกามช้างนี่ขุนค้อนเลย ครับมาดูนิ้วก้อยฝั่งขวาก็แตกเช่นกันนะครับ ถือว่าโอเคนะจะปิงตัวดีลำหักลำโค่นดีนะครับ แล้วสามารถใช้ปลายนิ้ว ครับคราวนี้มาขยายดูจากเดือยกามช้างนะครับ แล้วก็มาดูบัวหลังนะครับ ไก่ตัวนี้บัวหลังของคุณนี่เป็นบัวมีแตกด้วยนะครับ บัวหลังแตก เข้าไก่แบบกระเจิงเข้าไวนะครับ เข้าไวออกไวนะครับ ไก่สปริงตัวดีเข้าไวออกไวนะ ตรงนี้ก็เม็ดข้าวโพดก็เรียงสวยมากเลยก็ไต่ขึ้นมาเช่นกันนะสามารถตียาวได้นะครับ ไก่ตัวนี้ตียาวๆได้เรียงเข้าดีๆนะครับ เพราะว่าเกล็ดเดิมพันบัวหลัง ครับมาดูให้ครบเลยนะฮะฝั่งนี้ก็เช่นกันนะเกล็ดสังวานเพชรเป็นเม็ดสีเดียวกันกับบัวหลังนะครับสังวานเพชรศักดิ์ศรีรักเดิมพันนะครับ เป็นไก่ที่เป็นไก่เหล่ากอแต่กำตระกูลเก่าแก่เลยนะฮะสืบสายมาจากบรรพบุรุษนะครับครับไก่ตัวนี้นะครับสรุปแล้วไก่ตัวนี้นะครับจะมีข้าวสารพระอินทร์นะครับยาวถึงเข่านะฮะสังเกตนะเรียงสวยนะรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางเป็นไก่มี IQ นะครับแทนที่จะโดนเจ็บตัวจะแล้วก็หลีกเลี่ยง สามารถหลีกเลี่ยงนะครับให้ถูกฉากๆไม่เต็มตีนนะฮะจากหนักกลายเป็นเบาได้ รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง แล้วก็จะมีหมอนเดือยนะครับตรงเดือยกามช้างนี่จะมีหมอนเดือยตรงนี้ เป็นไก่ที่มีวาสนาเงินทองนะครับ ไก่ตัวนี้นะเป็นไก่หมาน เป็นไก่ที่จิตใจมั่นคงครับมาต่อตรงนี้นะครับบัวหลังนี่นะครับผ่านเดือยนะครับ บัวหลังนี่ชนเดือยยาวจนสุดล่าง เรื่องจิตใจไม่ต้องกลัวนะครับ ไก่ตัวนี้จิตใจดีนะครับ จิตใจทนเจ็บได้ ยืนระยะยาวได้นะครับแถมมีสังวานเพชรด้วยนะครับตะกำตระกูลดีนะครับ ไก่ตัวนี้เหล่ากอดีมากเลย
ขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชม คำบางคำพูดไม่ได้ และพิมพ์ตรงๆไม่ได้ กลัวผิดกฎ YouTube ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันด้วยนะครับ